กล้วยดิบเนี่ยมันสามารถไปสมานแผลในกระเพาะได้คนที่เป็นโรคกระเพาะเมื่อก่อนเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้งานวิจัยใหม่ๆเขาก็มาบอกว่ากล้วยดิบเนี่ยทำไมมันถึงรักษาโรคกระเพาะได้ทำไมมันดีเพราะว่ากล้วยดิบมันจะมีแป้งชนิดพิเศษนั่นแหละครับไปเลี้ยงแบคทีเรียแล้วพอแบคทีเรียได้กินมันมีพลังมันก็จะผลิตสารที่ไปซ่อมแซมกระเพาะของเราอีกทีหนึ่งเราเลี้ยงเขาเขาก็เลี้ยงเราอีกทีหนึ่งห้าอาหารเสริมภูมิคุ้มกันและห้าอาหารกดภูมิคุ้มกัน เข้าเรื่องเลยนะครับภูมิคุ้มกันเราจะแข็งแรงได้ถ้าเกิดท่านผู้ชมทานอย่างที่หนึ่งนั่นก็คือถั่วเปลือกอ่อนต้มถั่วเปลือกอ่อนมีอะไรครับภาษาอังกฤษว่า beans ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วแระไทยถั่วแระญี่ปุ่นถั่วลูกไก่ถั่วเลนทิลพวกนี้จะเป็นถั่ว beans ที่มีคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษที่เขาเรียกว่า resistant starch เป็นแป้งชนิดพิเศษ resistant แปลว่ามันทนต่อการย่อยว่ามันทนต่อการย่อยมันจะกินเข้าไปยังไงมีสรรพคุณเหมือนนมแม่ในนมแม่จะมีน้ำตาลชนิดพิเศษคาร์โบไฮเดรตนี่แหละครับเด็กน้อยทารกไม่สามารถย่อยได้แต่กินเข้าไปแม่เราผลิตเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเขาเอาลงไปที่ลำไส้แล้วก็ให้แบคทีเรียของเด็กทานนี่แหละครับในถั่วก็จะมีคาร์โบไฮเดรตชนิดคล้ายๆกันที่ไม่สามารถย่อยได้โดยกระเพาะของเราแต่ลงไปถึงลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เลยเพื่อให้แบคทีเรียมันกินเป็นอาหารหลังจากที่มันกินคาร์โบไฮเดรตพวกนี้แล้วมันก็จะผลิตกรดไขมันสายสั้นหรือว่า short chain fatty acid นั่นแหละครับเป็นอาหารที่ดีอาหารชั้นเลิศของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนอกจากนั้นเนี่ยถั่วต้มยังมีสารต้านอนุมูลอิสระในถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวในเปลือกของมันจะมีสีเข้มๆสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ก็จะไปลดการอักเสบระดับเซลล์แล้วในงานวิจัยก็ยังบอกว่าพวก resistant starch พวกนี้จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดของท่านผู้ชมด้วยครับคนไทยมีถั่วพวกนี้เยอะแต่ว่าขอ confirm ว่ายังทานกันน้อยไปนะครับขอให้มีอยู่ในอาหารคุณทุกมื้ออยู่บนโต๊ะคุณทุกจานเลยครับเดี๋ยวจะสลับกันเลยนะครับสิ่งที่เสริมภูมิสิ่งที่กดภูมิสิ่งที่กดภูมิอย่างที่หนึ่งนั่นก็คือเนื้อสัตว์รมควันเนื้อสัตว์รมควันภาษาอังกฤษว่า smoke meat เป็นอาหารที่ผ่านกรรมวิธีขั้นสูงมานั่นก็คือผ่านพวกควันหรือว่าใส่สารเคมีใส่พวกโซเดียมเข้าไปที่เขาเรียกว่าโซเดียมไนไตรท์แล้ว ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเป็นสารก่อมะเร็งอันดับ หนึ่ง เอ เลยท่านผู้ชมมีความเสี่ยงสูงมากเบคอนเพียงแค่สองเส้นสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผู้ชมทานมากกว่าสองเส้นก็ทวีคูณความเสี่ยงขึ้นไปเลยนะครับพวกไส้กรอกหมูแฮมเบคอนขอให้เลี่ยงๆไว้เลยอย่างที่สองที่จะเสริมภูมิท่านผู้ชมได้ก็คืออาหารประเภทมันเทศหรือว่ามันแก้วนั่นเองมันแก้วเนี่ยเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมทานแล้วรู้สึกว่าหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึงเนี่ยความหวานของเขาเนี่ยแหละครับคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เป็นพวกฟรุกโตชนิดพิเศษ ถามว่าฟรุกโตสมันไม่ดีไม่ใช่หรอครับโค้ชแบงค์งานวิจัยบอกว่าฟรุกโตสเพิ่มเบาหวานทำให้ความเสี่ยงโรคหัวใจ แต่ว่างานวิจัยพวกนั้นนะขอบอกว่าเขาทำในฟรุกโตสที่แยกออกมาจากผลไม้แล้ว แต่โค้ชแบงค์มันแนะนำให้กินผลไม้สด ให้กินผักสดที่ยังอยู่ในรูปแบบของผลไม้อยู่ อันเนี้ยท่านผู้ชมจะไม่ได้เพียงแค่ฟรุกโตส แต่ว่าจะได้ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่อยู่ในรูปแบบที่ธรรมชาติสร้างมา และยังอยู่ในแพ็กเกจของไฟเบอร์ด้วยครับ เคยได้ยินไหมครับว่ามันแก้ว หรือว่าพวกมันฝรั่งมันเทศ มันม่วงมันแครอทพวกนี้จะมีวิตามินซีสูง แล้วยังเป็นวิตามินซีที่ทนความร้อนได้ดีด้วย ถึงจะเอามันฝรั่งไปต้มแล้วไปอบแล้ว วิตามินซีก็ยังคงอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันบัวหิมะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโดนความร้อน ท่านผู้ชมปอกเปลือกล้างให้เรียบร้อย แล้วก็ทานได้เลย อร่อยมากครับได้วิตามินซีได้ไฟเบอร์ และยังจะได้สารที่ไปเลี้ยงแบคทีเรียเราด้วย อย่างที่สองที่จะไปกดภูมิท่านผู้ชม คือยาปฏิชีวนะ และท่านผู้ชมจะทานยาปฏิชีวนะไม่สบาย อยากจะกินยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยแนะนำให้ไปหาคุณหมอหรือว่าปรึกษาเภสัชกรอย่างน้อยก่อนนะครับ อย่าไปซื้อแล้วก็หามารับประทานเอง อย่างนี้ไม่ work นะ อย.องค์การอนามัยของประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บคอหรือว่าเป็นหวัดสามารถหายเองได้โดยที่ไม่ต้องทานยา อันนี้ท่านผู้ชมเวลาผ่านกระบวนการหายเองตัวร้อนนิดนึงแล้วก็หิวน้ำหน่อยถ้าดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยท่านผู้ชมก็จะสร้างภูมิขึ้นมา สังเกตไหมครับ เวลาเป็นหวัดท่านผู้ชมเอาไปติดคนอื่นคนอื่นเป็นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมหายแล้วท่านผู้ชมก็จะไม่เป็นหวัดเหมือนเดิม เพราะว่าท่านผู้ชมมีภูมิคุ้มกันแล้ว ถ้าเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เดิมคุณจะไม่ติดแล้ว ยาปฏิชีวนะพวกนั้นถ้าเกิดทานมากเกินไปแน่นอนครับ ชื่อของมันก็คือฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มันฆ่าก็คือแบคทีเรียที่เราอุตส่าห์สะสมมา แบคทีเรียพวกนี้ท่านผู้ชมรักษาไว้ให้ดีเลยนะครับ ดังนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงอย่าทานยาที่ไม่จำเป็นครับ อาหารเสริมสร้างภูมิอย่างที่สาม ข้าวโอ๊ตข้ามคืน อะไรนะเขาโค้ชแบงค์ข้าวโอ๊ตข้ามคืนที่ไม่ผ่านความร้อนธัญพืชบางอย่างที่เขามีงานวิจัยกันแล้ว อย่างเช่นข้าวโอ๊ตเนี่ยเขา confirm ว่าดีมากๆเลย American Heart Association เขาก็แนะนำให้ทานข้าวโอ๊ตโดยเฉพาะข้าวโอ๊ตข้ามคืนท่านผู้ชมไม่จำเป็นที่จะเอาข้าวโอ๊ตไปต้มท่านผู้ชมใส่นมอัลมอนด์นมถั่วเหลือง เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ข้ามคืนตื่นขึ้นมาก็สามารถทานได้ถามว่าทำไมต้องไม่โดนความร้อนครับโค้ชแบงค์เพราะว่าถ้าเกิดโดนความร้อนแล้วแป้งที่เราต้องการแบบเมื่อกี้ที่มันจะลงไปเลี้ยงแบคทีเรียเราเนี่ยครับมันจะกลายเป็นแป้งที่สุกแล้ว แล้วแป้งที่สุกแล้วพวกนั้นร่างกายเรากระเพาะเราสามารถย่อยได้ อันนี้ก็จะกลายเป็นแคลอรี่ของเรา เพราะฉะนั้นทานข้าวโอ๊ตข้ามคืนเนี่ยท่านผู้ชมจะได้แคลอรี่ที่น้อยลง แป้งมันยังไม่เปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่ย่อยได้ ยังอยู่ในฟอร์มรูปแบบที่ย่อยไม่ได้อยู่ หลังจากที่ข้ามคืนแล้วท่านผู้ชมก็สามารถหั่นพวกกล้วย หรือว่าใส่เบอร์รี่ ใส่ผลไม้อร่อยๆเข้าไปได้ครับบางคนชอบหวานๆนิดนึงก็แนะนำให้ใส่น้ำเชื่อมหญ้าหวานก็เป็นอะไรที่อร่อยมากครับ อาหารทำลายภูมิอย่างที่สามคือเนื้อสัตว์ที่มีการฉีดยาปฏิชีวนะมา ถ้าเกิดทานมากๆนะครับ ยาปฏิชีวนะมันตกค้างในเนื้อสัตว์แน่นอนท่านผู้ชม แล้วเราทานเนื้อสัตว์เข้ามามันก็มารบกวนแบคทีเรียที่ดีๆในร่างกายอีกทีครับ อาหารเสริมภูมิสุดยอดอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่สี่ กล้วยดิบท่านผู้ชมครับ เป็นภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยเราที่กล้วยดิบเนี่ยมันสามารถไปสมานแผลในกระเพาะได้คนที่เป็นโรคกระเพาะเมื่อก่อนเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้งานวิจัยใหม่ๆเขาก็มาบอกว่ากล้วยดิบเนี่ยทำไมมันถึงรักษาโรคกระเพาะได้ทำไมมันดี เพราะว่ากล้วยดิบมันจะมีแป้งชนิดพิเศษนั่นแหละครับไปเลี้ยงแบคทีเรียแล้วพอแบคทีเรียได้กินมันมีพลังมันก็จะผลิตสารที่ไปซ่อมแซมกระเพาะของเราอีกทีนึงเราเลี้ยงเขาเขาก็เลี้ยงเราอีกทีหนึ่งเป็นอะไรที่ work มากๆเลยครับเราต้องพึ่งพาอาศัยพวกเขาให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงไม่ใช่เพียงแค่กระเพาะเราหายเป็นแผลเท่านั้นแต่ภูมิคุ้มกันเราก็จะแข็งแรงอาหารกดภูมิอย่างที่สี่ก็คือแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์อย่างที่เรารู้นะครับมันมีฤทธิ์ในการฆ่าแบคทีเรียอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราดื่มเราทานเข้าไปเยอะเกินไปเนี่ยพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ก็จะไปทำลายแบคทีเรียของเราในลำไส้ด้วยเช่นเดียวกันครับอาหารเสริมภูมิอย่างที่ห้ามะนาวในแพ็กเกจของมะนาวเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้แค่วิตามินซีท่านผู้ชมจะได้สารไฟโตนิวเทรียนภาษาไทยว่าสารพฤกษาเคมีที่มีจำเพาะอยู่ในมะนาวที่เขาชื่อว่านารินจินฮิสปาราดินพวกนี้เป็นสารพฤกษาที่จะไปขยายเส้นเลือดท่านผู้ชมไม่ใช่แค่ขยายอย่างเดียวจะไปจัดการกับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆแบคทีเรียที่ดีจะอยู่ในสภาวะที่มีมะนาวแล้วก็สารพฤกษาได้แต่แบคทีเรียที่ไม่ดีจะอยู่ไม่ได้มันจะไปช่วยจัดการท่านผู้ชมสามารถเพิ่มภูมิได้ดีมากๆไม่ใช่แค่วิตามินซีอย่างเดียวเสริมภูมิแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมยังจะได้น้ำตาลจากมะนาวแล้วก็จะได้สารพฤกษาด้วยครับอย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายแล้วที่จะไปกดภูมิท่านผู้ชมก็คือน้ำอัดลมน้ำอัดลมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวแก๊สของมันนะครับแต่ว่าจะเป็นพวกสารเคมีที่เขาใส่ลงไปสารให้สีแล้วก็น้ำตาลโดยเฉพาะน้ำอัดลมที่เป็นแบบไดเอทนี่แหละครับเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้น้ำตาลเทียมน้ำตาลเทียมเนี่ยมีหลายแบบเนี่ยมีสารเคมีหลายอย่างที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ตัวที่มีงานวิจัยแล้วว่าไปทำลายแบคทีเรียของเราเนี่ยคือเอสปาร์แตมถ้าเกิดท่านผู้ชมทานเข้าไปมากๆมันไปจัดการแบคทีเรียที่ดีๆแบคทีเรียอัศวินของท่านผู้ชมทำให้ภูมิคุ้มกันเราแย่ลงได้ครับจบกันแล้วห้าอาหารเสริมภูมิแล้วก็ห้าอาหารกดภูมิคุ้มกันท่านผู้ชมถ้าอยากได้ความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยเอาไปใช้ได้จริงอย่างนี้อีกสามารถติดตามโค้ชแบงค์ได้ทุ ทุกๆสัปดาห์ในรายการภาษาอังกฤษตรงตัวเลยมีเว้นวรรคด้วย ช่วงต่อไปท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าผักที่ซื้อมาของท่านผู้ชมจะปลอดสารเป็นออร์แกนิกหรือเปล่าเนี่ยสสส confirm แล้วนะครับว่าการล้างผักที่จะมาโชว์ในช่วง Coach Bank Variety เนี่ยสามารถลดสารเคมีตกค้างบนใบผักได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ